นางเกิบเอา
แล้วนะวะ โอ้
พูดนาง
ได้หลายพันเจ้าเลยนะผู้ชิปนี่ว้าเต้า
นางเกิบเอานางเกิบ
ผู้โดยสารลายก็กระโดดนี่ เอา
นี่ก็ถ้าได้มาหมด
ไปเบิ่งบุญช่วงเฮ้อก่อนพี่น้องไว้บัดนี้พาเด็กน้อยไป เหมือนแล้วว่าคนนะ ผู้นั้นเด็กน้อยผู้ชี้หันชี้นี่ผู้นี้ ไปว่าผู้นั้นกา
มาดู วันตะวันหานเขาที่เดินเอาเกิบนี่ ไม่ได้ตะวันนะคุณคอยว่าเดี๋ยวจะมาอุ่นคอยเอาเลย ถึงหานป้านิ่มเนี่ยเด้ออยากเอาเกิบ
โอ้คนลายขนาดนี้เลย
แก้วเว้ย มีทีมยิงเนาะระวังนายอนพบกับบุญพเนาะลำน้ำที่10เข้าไปซิ่งที่3
คนหนึ่งต้อง
คอนเสิร์ตลำน้ำที่10เนาะทีมยิงนายอนพบกับบุญพเนาะ
ดินล้ำเลิกเลยดินล้ำเลิก
สาวสวยนายอนพบกับสาวงามบ้านบุญพเนาะ
ดินเลิกไอ้น้ำ
ไปซิ่งที่3ลงเลยลำน้ำที่10
น้ำใน
ที่3ทีมยิงนะครับ
เป็นที่พ่ายของเขาก็มันนั่งอยู่แต่เฮ้ยอ่ะ
ลำน้ำที่10นี่ระวังนายอน
เนี่ยเป็นที่พ่ายของเขา
สาวงาม
นั่งเฮ้ยครับ
เข้าไปซิ่งที่3
จากเกมเดอร์ ทีมที่ไปเรือเราสองหนึ่งสองลำเอาเรือไปสู่จุดปลายเนาะ
เลือดก็ฮ้อนเลยคนครับพวก ยังลายอยู่เลย
สาวสวยนายอนพบกับสาวงาม
โค้งกัน 12สีพายทุกคนเลย เขาแข่งอยู่เซ่จะพอดเท่านี้นะ12สีพาย กองเช่วัดเลยนี่ กองเช่วัดกระต้องอ๋อมาไกลเนาะทางไม่ยากบอก ยากกันมาเนาะ โอ้ แม่ลูกเต้าเขาอ่อนก็ไปอยู่อุ้มลูกผู้มาเบิ่งชงเฮอ โอ้แม่ละโอ้ คน ลายเลยคนเลย ชงเฮอ อยู่พี่อยู่มุงนี้ยังไข่เนี่ยยังมีหมมีเงาเนี่ย มาเบิ่ง มาเบิ่งสี มาเบิ่งสีผ้าให้เฮากินเพื่อสีผ้าให้เฮานี่
เข้าได้
กินเพียงปลา ยังได้ชนะยังได้กินเพียงปลาไอ้เนาะ
แมน
ยังไข่กว่าลูกไม้ต้มอยู่เลย
กินลายกินน้อยมันบ่นัก
ที่เฮอบ้านเลยนี่
จอมห้าสอง
จอมห้าสอง เอารอบแล้วบ่
เอาแล้ว
แน่เห็นเนาะ
เที่ยวนึง
ย้อนพลัง ปิ้งปลาได้ยังไงเอารอบเลยมันแต่แม่นไม้ต้มเนี่ยยันแล้วเลยนะ
เอาวัดได้เข้าก็ได้
ฮะ
กินข้าววัดได้
กินข้าววัดนี่ เอา ขอให้ได้ชัยชนะเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ให้ได้แชมป์ให้ได้แชมป์มาฮอดทีมนี้ก็ กินข้าวคือเดียวได้สีพายกับเมยคือเดียวได้เนาะ
กำลังต้องเดินด้วยท้องไม่จบ ไม่จบครับ
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องไอ้เนาะ อันนี้ก็คือ แนวอยู่แนวกินไงทุกคน กินสีพายเอาก็ได้
ปิ้งปลาสมบูรณ์
กินปลาปิ้ง
กินปลาเราจะไปตลาดไอ้น้องเฮา
<laughs>
ไปจ้ะ สาวเข้า
ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ทั้งหมด
เรื่อยกินข้าวเรื่อย ปลา ไอ้ครับปลาไป
สีพายเล่าลูก ทางนี้ยังไข่ทุกคนเลยยังมีห่มไม้ เธออยู่แถวนี้ คน ยายอยู่น้ำห่มไม้นี่ โอ้โลตามแคมเซ่เลย แต่พวกนั้นเนี่ยมันมีได้ห่มไม้นะ อยู่แดดอย่างเดียว ค่อยบังลุสิก่อนยันดินน้ำทุกคนเลย ยันตกน้ำก็อยู่ตัวนี้
ผมจะเผยเองว่าท่าน การนำคนนี้เนาะมันลายงานอยู่หัวผมจะเป็นดิ้นหัว แบ่งเดียวไปหัวทางเจ้ามือเราก็ได้ อยู่สาร
หาลูกหาเต้าอีกก่อนลูกเต้าเฮละ
มี เฉพาะที่เขานี่ก็ยังวิ่งใจเฮา
ตู้ตู้เฮ้ย อย่าลงเลิกกันเด้อเด้อ
วันนี้ นี่ พบเจอได้ท่านตะลาวเด้อ ตะลาวเคยพระเจ้าภาพมาจากเมืองสมพรประกอบส่วน100,000 กีบใน ทีมงานยูทูบเบอร์น้องไม่
ทางความใช่
ขอเชิญทีมงาน
อาจจะบ่ได้ยินเสียงว่าสั่น ต้องได้เช็คทางกันตลอดว่าสั่นเนาะ คอยเชิญเนาะระวังสองเหลี่ยมสองลำเอาเรือขึ้นไปสู่จุดปล่อยเลยระวังบ้านนายอนกับบ้านเมืองพนอสิ่งเอาที่สามว่าสั่นเนาะ เพราะว่าทีมผู้หญิงเนาะ
ทางความใช่
แม่นเนาะ
เอาเวลาเท่าเดิมลงน้ำหน้ายับขึ้นมาเด้ เรือเจ้าข้าวสารเท่าเนาะอาจจะเชิญยับขึ้นมาเนี่ยเวลาประทำ
เอา
ลอย
เนาะ
อาจจะเชิญ
จะช่วยขึ้นมาเนี่ยเด้อ
แม่น้ำมาแห้ง
มันเจ็บมันปวด
เพิ่นลงมาเซฟกันเลยนะ
เอา
เอาเพิ่น
ขอบใจ ท่าน สมาคมโดยสาร
เชื่อน้ำมานะ
สนเขตท่านสมเพชร
เจริญน้ำมาเลยนะ
คุณเพชร
ฮะ
ฮับบริการ
จอก15จอก15,000ได้เอาบ่
มาเท่าดิน10 ถุงนะ
เอาบ่จอก15นะ
เยอะเด้อ
เจอเงินได้จ้ะ นี่คือ
ท่าน
โอ้ยวันนี้ก็จะได้สาวเอาได้
ท่านกับประกอบโซนปีนึงเก็บนี่
จะเลยเนาะ จ้าบ้านนายอนกับบ้านบุญเนาะสิ่งที่สามทีมผู้หญิงประสัตว์เนาะ
รอน้ำดิ้นลึก
เจ้าเอาเพื่อไปสู่จุดปล่อยแล้วบ่
กำลังจะฮอดเนาะ
จอก15
แกเว้ย
เจ้า
ทางเฮยปันท่านมอบเบนึงเก็บมอบมันถึงนั่น เบได้แล้ว
โอ้ในพานใหญ่เป็นก็มาไอ้ทุกคนนี่
โอ้ยเราเลย
โอ้ เป็นก็มาพ่อเลย
ดีไม่แห้งเลยมายกมือ
เข้มแข็งมานนี่บ่
มานอยู่
พอได้กินเนาะ
พอได้อยู่ได้กินหัวหน้าถ่ายไปเลย
แล้วคนนี้ก็มาอยู่ดิ เพื่อนนางคือเมย์ประตูกันหน่อย เบิ่งจะได้ไร เห็นบ่ คือลายแม่เมย์ประตูนะเบิ่งจะได้ไร
โอ้ได้
เอามาแล้ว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 บุงปนะบุงปนะนายอนนายอนบุงปนะบุงขวาว่านายอนซ้าย
พาจีนีไปอยู่พาจีนีไปอยู่บึงบนมาแล้วบึงบนมาแล้วนายอนอยู่ใส่นายอนอยู่ใส่นายอนอยู่ใส่นายอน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 
โอ้ยเมื่อยเลย
ยังมีเป็นทางการเว้ย
กองเซ่มันนี่ธรรมดาได้เนาะ
เจ้าเนาะ
เซ่เต็มที่มั้ง
เจ๊เต็มที่
ได้ได้เอารอบแล้ว
มีได้เอารอบ
เฮ้ยในบ้านของก็มาดิ
จะได้
เมื่อขึ้นนะเมื่อขึ้นนะ
ผู้ใดขอเส้นใส่ก่อน
อื่นมั้ง
บ๊อบบี้เด้อเพลงก่อนเพลงก่อน
ไปขอเส้นใส่ก่
ท่านประธานอินปันเนาะ เบิ่งพะเนาะจะเบิ่งขวา นายอนเบิ่งซ้ายเบิ่ง ฟังแต่ว่า เบิ่งพะเนาะเขาเส้นไส้ก่อน
เสียงบึงพะเนาะเด้อ
บ้านบึงพะเนาะกับบ้านนายอนพี่น้องเอ้ย
เอาถือว่าทีมงานผู้หญิงเนาะ
ที่ว่าบ้านบึงพะเนาะเฮาเส้นไส้ก้อนเมื่อกี้นี้
บึงพะเนาะได้รางวัลที่ 3
โอ้
เข้าเส้นชัยก่อนมาสัปดาห์
ลำนั่นเขาเส้นไส้ก่อนพวก
นายอนได้รางวัลที่ 4 คือสิแม่นเนาะกรรมการเนาะ
แต่ตัวนี้ เฮาน้ำหลังเลย
จ้า
ว้าว กองเซ่มันเว่งนี่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย <laughs> หมดเป็นตั้งเสลอเลยนะ
เป็นกระสอบ
เดี๋ยวพ่อแล้วยังมีอยู่ทึ่งกันเนาะใช้งุ้ยเชื่อน้ำนี่มันไข่แน่ เออ รถไฟความได้เลยทุกคน โอ้รำผ้าผู้ชายมาเจ้ย มาก่อนนี่คือเมียนพุ่นจริงนะมาก่อนนี่นะ เฮ็ดข้าวัน
มาจากเมืองหรือว่า สามพันคนโดยสารบอหรือว่าพี่น้อง บันไกลเคียงโดยเฉพาะไอ้นักเดินทางมาจากกรุงเทพ เพิ่นก็ได้ ประกอบส่วนเป็นน้ำจิตใจจำนวนเงินประมาณ100,000 กีบพี่น้องเลยเนาะ อาเพิ่นเซินสาวงามบันไซพบกับสาพันธ์เพชรยิงเวียงไซ คณะกรรมการเฮา ทีมงานสาวนุ่มโดยเฉพาะไอ้กบสวัยเฮาติดตามเบิ่งให้แน่เนาะ เพราะว่าเวลาเฮาอย่ามันบ่พอพี่น้อง
กรรมการยังคือใจบ่ดีแล้ววะ
เพราะว่าเวลามันก็ยังมาฮอด4 โมงกว่าๆก็แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ กรรมการหายเลยทิพย์เฮือแล้วบัดนี้
สาวงามเวียงไซ พบกับสาพันธ์เพชรยิงเจ้า อาปอแก้วเอ้ย
จ้า
ระหว่างสาวงามบ้านเวียงไซพบกับสหพันธ์เพชรหญิงบ้านเวียงไซ
โอ้เจ้าถือว่าเจ้าหนุ่มบอลวิ่งใส่ผม
ไปเนาะพี่น้องเอ้ย
เพื่อวัดเป็นตะหักไหมนำก็ดอนี่ บ่ ฮะ
หาเงินรางวัล
ฮู้รางวัลเนาะ
เป็นตะหักไหมนำเลยดอนี่
800,000
โอ้
แปดว่าเขาไปซาบ่นี่เซ่
เท่าเลยรางวัลที่หนึ่งนะ
500,000
ฮะ
500,000
รางวัลที่สองได้ช่าง
สี่สามบ่
วันนี้นะ
สี่บ่
ทีมชายบ่
ชายยิ่งก็คือเดมอน
คือเดียวหมด
เงินนั้นเขาโม่ไปเลยก็อยู่นี่บ่อยนะ
บ่เกี่ยวอีกว่าตัวนั้นน่ะเขาจะนับตามหลังอันนั้นน่ะ
มันมู่โม่ยังแม่ผู้300,000
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง500,000รางวัลที่สอง 400,000รางวัลที่สามเด้
300,000บ่มึง
300,000
เบิ่งก่อนที่พาสรุปเบิ่งเงิน
แล้วตอนนี้น่ะสองตัว500,000นี่แหละผมพอใส่เขาจะโทรจันมนลงมาจ่าย เพราะว่าเราเฮ็ดเด้เรามาที่หนึ่งแหละจันมนเด้
แม่นแหละ
ตอนนี้ก็ยังกรรมการเพิ่นได้จัดช่องรางวัลอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ รางวัลที่หนึ่งทีมซ้ายนี่500,000กีบ
ไอ้ช่องเป้าไปเลยเงินเนี่ย
ทีมยิ่งนะรางวัลที่หนึ่งนะ400,000กีบ ที่สองนี่300,000ทีมยิ่ง
200,000
นี่จังจัดเงินที่ช่องอยู่
ที่โจกได้แสนนึงเว้ย
แสนนึง
งานเฮาก็แหน่แล้วหามี
ไปยังเมื่อ คำแล้วพอเดี๋ยวมือทุกคนทุกคนเลยไปเลย น้อยกระลิ้นน้ำเลยรอนะ เนาะตอนนี้ก็มาฮอดรถไถแล้วพี่น้องเลยวันนี้ อาจจะได้เดินทางกลับบ้านทุกคนวันนี้ ขามาคนเต็มยัดทุกคนเลยตอนเมื่อเลยแต่สามไม่น้อง เพราะว่าเขาเมื่อมาละ ไปกลับบ้านก่อนตัวเลย เอ้ยเพิ่มจะจ่อนี่
กระทง
ฮะ
ไปเลยกระทง
ทำไปลองทุ่ง เจริญอันนั้นได้ชา อันข้ามไหมชา
ข้ามแจ็คไปสิเลย
กระทงข้ามไม่ได้ ชาวทองอยู่ตะบันใหญ่อยู่ทุกคนเลย
ไล่อันนั่นนี่
พอดีไปไรกระทง
ของสะดอนอันนี้สะดอนมาไปเลยเฮาไล่
นี่ก็ ตกเลย เจอ ไป พาไปพามาเลย
ไปพม่าเลยพม่า
เฮ้ย
เรื่องที่นี่ขึ้นมาเกือบนาความสะดงเจ้า
งพี่
บ่มิกไปไม่ได้บ่มิกนะ
นอนรับแล้ว
นอนรับแล้ว
อ้าวนางมันเอิงน้องแล้วมันนี่กะ นางมันก็เบิ้งแม่
เจ้า แต่ตุรุนก็ไปบ่
ตั้งพี่กระโถงก็ไปนั่งพูด
ฮะ เชื่อกระทงเวลานะใช่ไหม
หัวนางก็ได้นั่งลงนี่แล้วก็จับเป้กระโถงนะ
ฮะ ใช่ไหมกระทงวุ้นเด้
โอ้ย
ฮะ
อันนี้ก็ของแมวผาอันนี้ก็ของแมวผา
ตัวนั้นบ่ อันนี้กระทงสาวน้ำบุญ
อันนี้
ทงสาวสั้นเนี่ยเชื่อ
เด้
เอาแข่งเดียวดู
มาแข่งเดียวด้วยเพื่องามมัน
เนาะเขาเอา
กระทงห้าวอันนี้กระทงสะดอน
เปิดนี่มันเยอะเอา
มีโหชิเคอร์ไปเชื่อเฮือไพ่แน่
เอาเชิญ
เอาสะดอนเจ้าคุณพิเศษลงใหม่
ว่าไม่เยอะผ้าไปละปะโหรูปโลอยู่
บ่ลงใหม่
ก็ดอกไม้นี่แหละนี่
ขึ้นรถทาแล้วล่ะ
กระทงไปได้ซื้อ
ว้าว
แล้วก็ยิกเอา เทนะติดที่นี่เนอะ
นะเน็บชนี่ก็ได้นะนี่
ปกติจะไหมนะ
ตัวละ2,000
เอาไอ้ในบ่
จักซื้อ
เชอนี่โลดแล้วก็ลอยไป ครับแล้วก็เชอนี่ นะเน็บ
จูน่าก็ไปก้อนแล้วพี่น้องเอ้ยผู้รถไทยเป็นชายไปแล้ว
โคมเจ้าเดลา
ไปลอยกระทง
ว้าวเอาโหชิเกอร์ไปนั่มกับพี่เอา
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวจะตามรถตามหลังไปเฮากันเลย
โอ้ยเอาโหชิเกอร์มา
ขึ้นมาเถิดวันนี้กระทงคนคุยมันจะขึ้นมา ยับเอาไหนทุกคน เงินมีไหวบ่ครับ
นี่นะโอ้ยสบายนะ
ไหน เงิน
กาแฟเอาแล้วอยู่น้ำค่อยก็มี
ตะเก้า
นี่คือหนังใน
เก้า เถอะ ตะเก้าที่ว่าญาติพี่มีคนใหญ่มาตันนะ
ไปแล้ว เศร้าที่ก็ยังของยังกองเขาไปทุกคนพี่ ตั้งแต่ตัวอีเวนก็ไปแล้วพวก โอ้ โอ้ตบเป็นนะแม่น
เป็ด
ฮะ
เป็ด
ผ่าน เชียงแม่นเฮ็ดแหละเป็นนะเชียงแม่นก็ได้
จะท่าไอ้ตู่
ฮะ
จะท่าไอ้ตู่
เออ
จะเด็กจะท่า
เป็นทั้งหมดเนาะ เอาตีแล้วแม่ เอา ไปก่อนทุกคนเลย เมื่อเอาชาวท่องคนนี้จะท่องอยู่คนใหญ่ผู้จะท่องนะ แวะชวนเอาชาวท่องก่อนทุกคนเลย เป็นยังอยู่เหินนี่ นี่ลงมาแล้ว
เอาแล้ว
<laughs> โอ้ย
นี่
อะไรมาอยู่ตัวนี้เนาะ
ให้เฉยบ่อยๆมันก็
เชื่อกระทงนะจ๊ะ
กระทง
เออ
กระทงก็ยุ่งน้ำมาเลย
อ้าวคือยังมาน้ำตัว
โต
มา
โตยั่วพวก
<laughs> แล้วนี่กระทงก็ไปลอยกระทงวันนี้ <laughs> ไป แล้วบ่ขึ้นไปขึ้นเจอขึ้นเจอ
พี่เป็นใน2,000
โอ้รถจักรเขาก็ไปแล้ว
เป็นใน2,000
ไปบัดนี้โอ้ยพอเช่แล้วทุกคนเลยบัดนี้ <laughs> นี่ แต่ท่อมันก็เอาดอกไม้ไปเชื่อเฮือไผ่ซะก่อนบัดนี้ พี่มาเชื่อทางพี่ ทางพี่ เนาะผู้เอาอะไรไปเชื่อพี่จะก่อนมา โอ้เชื่อไพ่จะก่อน เชื่อแล้วบ่ เอาโหชิเคอร์เชื่อไพ่ทุกคน เชื่อแล้วบ่
ต่อยข้าวไข่ฮะแน่
ต้อยก็ได้ต้อยก็ทะเลาะไหลอยู่ เอาชิเคอร์ไว้หันจะก่อน เฮ้ยผมยาวๆงามๆเด้อไว้นี่
ผมแม่เน่านะ
ได้แล้วมันก็ได้ปะนี่ไปทางท่าอะไรเฮ้อพระอะไรกระทงพวกนี้
แม่ ขนมนะพ่อเขาเอาไปห้อยแล้ว
เออ
มาแม่มา
ได้แล้วบ่ เออทางท่าหันมานี่
มา
เออเตาเขาอ่อนก็ไม่ได้อยู่เลยลึกเลย <laughs> นางท่าแล้วฉันเขาลักโท่งใน เชื่อพัดเชื่อไว้เพื่อแน่กระทงนะ
นี่นะ
เชื่อเงินนะ
เบอร์1,000ก็พ่อมันรู้แล้วเบอร์1,000
เชื่อโบเชนแม่อย่ารัดเอานี่
โอ้มีแต่เบอร์1,000กับขนมไปละนั่นแหละ
เริ่มชาวแล้วพัด
ว่าเดียว
นะเดี๋ยวหาคู่มาร้อยได้เลยวะ
กระโทกกันใหญ่ซึ่ง
กระโทงง่ายวันนี้ผู้ชาววันไรนะวันนี้
เดี๋ยวเริ่มมื่นนะ
ลุยลุยลุยมือนี้
มือลุยเนาะ เอ้ บ่ท้องแม่นไปแล้วบ่ลักไปแล้วบ่
ยัง
เออมันหึนอยู่
ง่ายเนาะกระโทกกันเนาะ
เจ้าว่าลักไปแล้วเจ้าบ่ท้องเนาะ
นี่เป็นโคจมนี่ มาเลยคุณเธอคุณไป
โอ้พาลูกพาเต้ามาว่าบ่ชอนกัน
สบายดีสบายดีมาเมิดนี่มาเมิดครอบครัวได้
โอ้
มาเอา
เต็ม
เอาอันนั้นได้ขอโชคขอเฮงได้ไม่ได้
ได้เฮ้ยได้เฮ้ยได้บักชามโชว์บ่
11 ตื้อพุ่น
เจ้าดานเอาบักชามโชว์ นางท่าลอยกระทง <laughs> เจ้าใต้น้อยท่าลอยกระทงเลย ชอบ แต่พี่ก็ชอบไอ้น้องคนนี้ก็ได้ทั้งห้า ชอบไอ้น้องก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง <laughs> จากใกล้มากก็เจ้าชัน อย่าไรแล้วบ่ ฮะ ตายไว้ เจ้าเงินเนี่ยตายไว้แล้วบ่ เจ้าเงินก็ตายไว้ เออ กระทงเจ้าเงินไปแล้ววันนี้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยยังใส่เจ้าทองก่อน
เอ้าเด้
ใส่
อยู่หูเด้ เงินไว้อะ อย่ามันนะ ส่งเงินมันจะ โอ๊ยไม่เอาได้สักเอาขนมเลยของค่อยไม่เงินเลย ตัวเอา อันนี้สะ แต่ละคน คอยหอดพุนลาไพ่หมดแล้วของคอย
ไอ้เราจะท่อง
บ้างเดี๋ยวค่อยไปไหนเฮ้ยของคอยน่ะไปบ้างสิ
เออ เอามานี่ไร งอเฮ้ยมันไรพอดีมันเบิ่งเบิ่ง
ที่
อ้าวนี่จะท่องอันนี้
แล้วของสดา
น่ะพูดนี่เอ้ยไหลแล้ว เอาไหลเอา
ไรแม่
โตจะท่องไม่ได้ โอ้ยไปแล้ววันนี้ ท่องจะท่องไม่รู้ไหลมาแล้ว เริ่มไหลแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้ งานลอยกระทง ที่บ้านเวียงไส้
ไปลงไป ไหลไปแล้วไหลเดี๋ยวผู้ไม่ลาผู้ น้องน้ำน่ะไหลไปแล้วค่อยกับผู้
ไปมือเฮามือมานี่ไป อันเฮาไหลแล้วแล้วก็มือก้อนแล้วเฮาผู้ ผู้ เฮ้ยไฟใหญ่เขาไหลแล้วนี่ โอ้ ไหลไฟใหญ่ไปก้อนแล้ววันนี้